ไป
เฮ้ยกัปตัน มานี่ฮะ
เฮ้ย
อะไรวะ
แขกแขกแขก
เฮ้ย
เบียร์กูอะ
อะไรนะเฮีย
เบียร์
ไม่เฮียสั่งเด็กล็อกไหนวะครับ
อ๋อกูสั่งกูต้องจำล็อกเหรอ
อ้าว
ไม่แขกแขกเยอะเฮีย
เฮ้ย
อะไร
แขกเยอะครับผมจำไม่ได้ฮะ
แล้วคนอื่นมาทีหลังกูไม่ได้ก่อน
ไม่
ฮะ
เฮ้ย
เฮียเฮียใจ
กัปตันก็ดูแขกหน่อยสิกัปตันดูหน่อย
เออ
ไอ้ไม่ต้องดูกูไม่ใช่ดารา
โอ้ อะไรวะ
ไม่เดี๋ยวมาเฮียเฮียสั่งอะไรไว้มั่งครับ
ออกมาแล้วครับเฮียครับข้างหลังฮะ
อ๋อเฮียมาแล้วมาแล้วครับ
เชิญเลยครับ
ทำไมเบียร์กูมาช้า
โอ้ยเบียร์ไปอุ่นด้วยฮะ
เบียร์พ่อหมุนได้เหรอ
เอา
โอ้ยบอยคนนี้ก็
โอ้โห
เปล่าแต่โง่
ซุ่มซ่าม
มาอยู่ใหม่มั้ง
แหม
ไอ้ผลไม้รวม
ดูดูแลเร็วๆหน่อยสิครับแขกสั่งอะไรก็รีบๆหน่อย
เดี๋ยวนั่งนั่งก่อนนะเฮีย
อะไร
นั่งก่อนครับเฮีย
ไม่ต้องจับกูไม่ใช่เด็กหัดเดิน
โอ้โห
ไม่เฮียบังแขกโต๊ะอื่นเขาจะดูตลกครับ
อะไร ใครดูตลก
โต๊ะหลังเฮียเนี่ยเฮียไปบัง
ไหนตลก
เนี่ยครับตลก
ตลกที่อะไรยี่สิบยี่สิบนาทีแขกยังหาวอยู่เลย
แขกง่วงหรือเปล่าครับ
ไอ้น้อง
ครับ
ถามจริงมาเล่นตลกแล้วมาสะกดจิตแขก
โอ้โหฮะ
เฮียครับเบาๆหน่อยนะฮะพี่เมาแล้วเกรงใจโต๊ะอื่นมั่งนะครับ
เออ
เฮ้ยโต๊ะอื่นต้องเกรงใจกูเพราะกูเมากว่า
โอ้โห
อ้าว กูเมากว่าอีกเว้ย
ป๋าขอลองป๋าขอลองถอมาอยู่ใหม่แต่มาอยู่ใหม่ขอลองขอลอง ขอลอง
ดีนะเด็กยุโรปมาคุย
โหลพอมากูเล่า
อย่าไปคุยแขกกันดิไม่ดี
ใจเย็นใจเย็นมาแล้วครับมาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว ไอ้สัตว์มึงมาเส้นพุ่มพวงเหรอเนี่ย ร้อยยี่สิบมีแค่เนี้ย
เคยยุ่ง
อะไรอย่ามายุ่งกับเฮีย
เดี๋ยวดูแลแขกเอาแขกจับแขกแขกนั่งหน่อยจับนั่งหน่อยจับนั่ง
ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาเคลียร์กูไม่ใช่ขี้
เฮ้ยขอหวิงโหว
ไม่ต้องหาว
กูหาวที่ไหนแล้วกูขอร้องแขก
แขกยิ่งวุ่นวายอยู่มึงจะมาหาวอยู่อีก
เพื่อนเขาจะตายใจกูบ้าง
เฮ้ยใครจะมาตาย
เดี๋ยวไอ้น้อง ทำไมครับ ไปเอาเด็กผู้หญิงมาเล่นไอ้สัตว์มึงไม่มีมดลูก
โอ้โหเลือกด้วยเว้ย
โอ้ยเรื่อง
แล้ว
เอาน้องๆผู้หญิงมามามารินเบียร์ให้เฮียหน่อยครับ
ขอโทษ
ดูแลได้แล้วหน่อย
เฮียผมว่าเฮียนั่งก่อนดีกว่าครับ
ไม่ต้องไหว้กูไม่ใช่พระ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวะกูหัวเราะกูจับมึงก็ยังไงทำไม ไง
แน่ถามจริงแม่มึงได้กับแพ้เหรอวะ
โอ้โหบอกแล้วอยู่เฉย
บอกอย่าพูดอย่าพูดแหม
เฮียเฮียผมว่าเอานี่ว่ะเฮีย
อะไร
เฮียนั่งเดี๋ยวผมเอานักร้องมาให้
เอาใครมานะ
นักร้อง
ไม่เอาแดกแล้วก็ไป เนี่ยลิ้นโอ้ยโบขายไง
อ้าวไม่ถามตัวเขาสวยกว่าโบอีกเฮีย
เด็กเสิร์ฟหรือถังแก๊ส
เด็กมันสมบูรณ์ครับเฮียฮะนั่งดีๆนะครับอย่าโวยวายมากฮะ
ทำไม
นิสัยอย่างเฮียนี่ประทานโทษเถอะอย่าว่าผมหยาบเคยไปนั่งแดกร้านลาบดีกว่าครับ
เอ้ยร้านลาบเพิ่งไล่กูมา
โอ้โหแล้วมันจะไปกินที่ไหนวะนั่นน่ะ
หมดที่นั่งแล้วถ้าร้านลาบไล่
มึงมั่วเลยกินตามสบายพี่ หัวเราะตลกมากนะเหรอ
อ้าว
แหวะจังเลยเว้ย
ใครเมา คนไหนเมา
เฮียเมาอ่ะ
<laughs> ดูว่าผมเมาเฮีย โอเคโอเคกูเมาขี้รถหัวมึงเหรอ
ไม่ว่าเฮียนั่งดีกว่านะไม่เกรงใจตัวอื่นเขาจะดูตลกกันแล้วเฮีย
กูเอดูเล่นเมื่อไหร่จะขำกูอยากจะขำกูเมาเนื้อ
เฮียครับเฮียฮะดูดูคณะหน่อยนะครับจะแซวอะไรนี่นี่เป็ดเชิญยิ้มนะฮะ
เป็ดเชิญยิ้ม
ใช่
คณะมึงดีรถหัวหน้ามึงหายทำไม
โอ้โหมันด่าหัวหน้าเว้ย
เล่นยันหัวหน้าแล้วเว้ย
เฮียผมว่าเฮียนั่งดีกว่าเฮีย
เอาแล้ว
นั่งดีกว่าผมว่าเฮียนั่งดีกว่า
โอ้ยสัตว์เรียกมาเยอะจะลุมเหรอ บอกเลยนะลุมได้แต่ต้องต่อยทีละคน
โอ้เจ็บแล้วยังจะห่วงรออีก โอ้
เฮียเฮียเฮียนั่งดีกว่า
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่น
เฮียเดี๋ยวเฮียไม่เชื่อผมเรียกสอหอมานะ
เรียกใคร
สอหอ
ไอ้ระดับสอหออย่ามาคุยกับพี่รู้ว่าพี่ใคร
ใคร
แล้วเฮียเป็นใคร
หนูหลีกภัย
โอ้โหสดสดอุ่นอุ่นเลยเว้ย
เว้ย
นั่งนั่งนั่งดีกว่าเฮียผมว่าเฮียนั่งดีกว่า
ไอ้นั่งอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปเฮ้ยสอสอ
เฮ้ยสอสอมาส่งพ่อมึงเหรอ ยังไม่ปีใหม่เลยสอหอ
ฮะ
โอ้ยเวรกรรมขอให้ตูมยิงกู
จับ
เฮียครับนั่งดี
นั่นแหละ เฮ้ย
โอ้โห เมาน้ำชา
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณเฮียขอบคุณแก้วจะรับเองให้โยนไป
นะ ตันดูแลหน่อยครับเมา
เฮียจะเสียงดังเลยครับ
ทำไมอ่ะ
โต๊ะอื่นเขามีเงินมากกว่าเฮียเขาจะไม่เสียงดังเลย
รู้ได้ไงกูมีร้อยยี่สิบก็หรูแล้ว
เกรงใจคนอื่นมากนะครับเฮียอย่าโวยวายมากนะฮะเมาแล้วอย่าโวยวายครับมาที่นี่ฮะอย่าโวยวาย
อ๋อเสียตังค์แล้วต้องมานั่งหุบปากเหรอ
ทำไมอ่ะ
เสียตังค์แล้วไม่มีสิทธิ์พูดกูไม่มาแดกกันนอนชักว่าวดีกว่า
เฮียนี่ยังเสียงดังได้ไหมเนี่ย
อะไร
ทำไมอ่ะ
โวยสัตว์ที่เอาทำไมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเงื้อต่อยเด้ต่อย ถ้าโดนแม้แต่ผิวขนนะพรุ่งนี้คุยกับทนายโก
โอ้โหมีทนายด้วยเว้ย
หุ่นอย่างนี้มีทนายเหรอเนี่ย
เฮียเมาเฮียก็นั่งลงเด้
ใคร
เฮียเมาแล้วนั่งลงได้ไหมเนี่ย
ตูดกูเวียนนั่งเวลาไหนก็ได้
เฮียเถียงใครเนี่ยฮะเฮียเถียงใคร
พอ ฮะ
บอกให้เงียบรู้เรื่องไหมเนี่ยจะเงียบไหม
ทำไมอ่ะ
จะเงียบไหม
โธ่ตีเบามึงแรงอีกนิดเนี่ย ดังพัวเลยนะ
อ๋ออันนี้
สอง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 
เอาอีกแล้วขยันส่งนัก
อันนี้ก็เรียกสคสอย่างเดียวเลย
เก็บไว้ห่อพัสดุนู่น
จับมันไปจับมันไปเข้มเข็ม
ไปไปเลย
อ้าวมีอะไรบ้างไม่ใช่ของของผมอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
มึงจะเงียบไหมเนี่ย ฮะจะเงียบไหม ไปเยี่ยมมาแล้วออกไปไปไป
เงียบ ออกแน่ ถามก่อนคาเฟ่หรือโรงฆ่าสัตว์
ไปเยี่ยมมาแล้วเฮียกลับบ้านไปไปผมไม่อยากทำไป
เก่งถือมีดถือมีด
ทำ ทำไม
โทถือมีด
ทำไมเหรอ
ถือมีดรู้นะคิดอะไรอยู่
ไปเฮียกลับบ้านไปไปมาแล้วกลับบ้านไปไปเฮีย ไปเฮียโน่นโน่นเฮียประตูอยู่โน่น
มีการเดินเพชร
ทำไมเสียตังค์แล้วเดินเล่นไม่ได้อะ
อ่า
โอ้ย
แล้วมีต้นไหนเดินเล่นเหมือนเฮียบ้างอ่ะ
เออ
ถ้าเขาไม่ทำอย่างกูอ่ะกูอยากเด่น
เออขอวิ่งหัว
ไม่ต้องหาว
เฮ้ยมันขึ้นมาไหมวะเฮ้ยขึ้นมาไหมวะ
นี่ก็ อ่า